ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมกฤช ศิลปชัย ผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมขออภิปรายเกี่ยวกับรายงานของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกในส่วนของโครงการในบ้านผมครับโครงการก่อสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเมกะโปรเจกต์ของ อี อี ซี ครับ โครงการก่อสร้างท่าเรือมาบตาพุด ระยะที่สามนะครับหรือที่หลายๆคนเรียกว่าโครงการถมทะเลมาบตาพุด ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างเพื่อรองรับการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและการเติบโตของกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีครับ แต่โครงการดังกล่าวครับยังมีประชาชนจำนวนไม่น้อยครับมีข้อห่วงกังวลอยู่หลายอย่างครับ รวมถึงโครงการดังกล่าวนี้ยังสร้างผลกระทบมากมายมหาศาลให้แก่ทะเลระยองครับ ให้แก่ผู้ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านรวมถึงวงจรอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการประมงอย่างกว้างขวาง ซึ่งผมจะมีประเด็นอภิปรายวันนี้ทั้งหมดสี่ประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นด้านสุขภาพของประชาชนครับ ที่ผ่านมาครับการดำเนินงานของอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ยังมีค่า วี โอ ซี เกินมาตรฐานอยู่เป็นจำนวนมากส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนครับ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ จากชาร์ตที่ผมเปิดในสไลด์นะครับท่านจะเห็นว่าสารหลายตัวครับมีค่าเกินมาตรฐานไปมากครับเช่นสารบิวทาไดอีนครับบริเวณวัดหนองแฟบนะครับ ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์บริการสาธารณสุขบ้านตากวน หนึ่งจุดสาม สถานีเมืองใหม่มาบตาพุด ศูนย์จุดแปดเจ็ด ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแล้วครับ ซึ่งสารสารเหล่านี้นะครับมีค่ามาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม เท่านั้นเอง ตัวต่อไปก็คือสารเบนซีนครับณที่ทำการชุมชนบ้านพง สองจุดเก้า สถานีเมืองใหม่มาบตาพุด สองจุดสาม ชุมชนบ้านเนินพยอม สองจุดหก ซึ่งจากค่ามาตรฐาน อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ จึงขอเรียนผ่านท่านประธานครับไปยังผู้ชี้แจงว่า ชาวระยองอยากจะขอให้ท่านทบทวนแผนการขยายอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในพื้นที่ได้แล้วครับ ตอนนี้ชีวิตคนระยองนี่แขวนอยู่บนเส้นด้ายแล้วครับ ประเด็นที่สองครับ การดำเนินงานก่อสร้างท่าเรือที่หละหลวม ขาดความรับผิดชอบ ไม่ปฏิบัติตาม อี เอช ไอ เอ ครับ หลังจากโครงการได้ดำเนินการก่อสร้างสร้างผลกระทบเป็นอย่างมากครับต่อทะเลระยองครับ และนี่คือภาพความหละหลวมของการก่อสร้างที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบของประชาชน ภาพนี้คือทุ่นและม่านกันตะกอนนะครับที่มีช่วงขาด และไม่มีการปล่อยม่านตะกอนกันตะกอนลงสู่บริเวณผิวดินในทะเลส่งผลให้ชาวประมงนะครับ เเกิด ส่งผลให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับทำสร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์ทำการประมงของพี่น้องชาวประมง นอกจากนี้ครับยังมีทุ่นและม่านกันตะกอนหลุดลอยออกไปติดกับใบพัดเรือ ส่งผลให้ชาวประมงครับกระเด็น ตกเรือไปกระแทกครับกับ กับเรือแล้วตกน้ำทำให้เกิดความเสียหายต่อร่างกายและทรัพย์สินจากกรณีนี้นะครับ พี่น้องชาวประมงต้องเย็บถึงเจ็ดเข็มออกทำการประมงไม่ได้สิบวัน ไหนจะต้องซ่อมแซมเรือที่ได้รับความเสียหายครับ แต่การชดเชยก็ ชดเชยคนที่ได้รับความเสียหายเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มันเป็นธรรมแล้วเลยครับ และหากเคสนี้ครับผู้ประสบเหตุเกิดอาการช็อกเนื่องจากการเสียเลือดมาก หรือเป็นอันตรายต่อชีวิตท่านจะรับผิดชอบเขาอย่างไรครอบครัวเขาจะอยู่อย่างไร จะรับผิดชอบเขาไหวหรือไม่ครับ ประเด็นที่สามครับเรื่องการทำ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ ไม่ครอบคลุมครับ โครงการถมทะเลไม่ครอบคลุมประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรือประมงพื้นบ้านครับ ในพื้นที่รอบๆโครงการมีกลุ่มประมงราวๆยี่สิบเอ็ดกลุ่มในรัศมีที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ซึ่งจริงๆมีมากกว่านั้นนะครับตอนนี้ผลกระทบไปทั้งอ่าวระยองแล้วครับ การแจ้งรับฟังความคิดเห็นต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยเฉพาะชาวประมงไม่ทั่วถึงจากภาพท่านจะเห็นวงสีแดงกับวงสีเขียวครับนี่คือที่ตั้งกลุ่มประมงรอบๆโครงการทั้งหมด กลุ่มสีแดงวงสีแดงนะครับคือกลุ่มที่ได้รับเชิญให้ทำประชาคมเสนอความคิดเห็นแต่กลุ่มสีเขียวครับกับไม่ได้รับเชิญมีการข้ามไปข้ามมาครับ ส่งผลให้ มีการเรียกร้อง ความเป็นธรรมในเรื่องของการถมทะเลซึ่งนำมาสู่ประเด็นที่สี่เกี่ยวกับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบที่ไม่เป็นธรรมขาดหลักเกณฑ์ในการคิดคำนวณที่เป็นธรรมของประชาชนครับ หลังจาก อี ไอ เอ ที่ไม่ครอบคลุมมีการร้องขอความเป็นธรรมให้มีการชดเชยเยียวยาผู้ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการครับโดยพี่น้องประชาชนได้ยื่นเรื่องดังกล่าวนะครับถึงหลายหน่วยงานครับทั้งการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร ยื่นเรื่องต่อจังหวัดระยองซึ่งแต่ละหน่วยงานนะครับได้มีการพิจารณาและเสนอหลักเกณฑ์การช่วยเหลือ ออกมาแล้วนะครับโดยคณะกรรมาธิการครับ ได้พิจารณาพร้อมมีข้อเสนอให้นำหลักเกณฑ์การชดเชยเยียวยาจากโครงการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นมาเป็นต้นแบบในการชดเชยคือชดเชยให้เรือประมง วันละ หนึ่งพัน บาทหรือเท่ากับปีละ สามหมื่น สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทแบบเท่ากันทุกคนในระยะเวลาก่อสร้างและก็ระยะเวลาฟื้นตัวครับ ในส่วนของจังหวัดระยองก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นเพื่อพิจารณาหลักเกณฑ์โดยมีผู้ว่าราชการเป็นประธานครับ และได้สรุปหลักเกณฑ์ออกมามีการคิดคำนวณหลักเกณฑ์ออกมาแล้วแบ่งเป็นค่าสูญเสียการจับสัตว์น้ำค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องออกไปทำประมงไกลขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนชดเชยในระยะเวลาก่อสร้างก็คือสามปีครับ ทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ตอบกระทู้ของคุณรังสิมันต์โรมเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยืนยันว่า ขณะนี้พร้อมที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับชาวประมงระยองตามที่คณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์คิดคำนวณแล้วแต่สุดท้ายครับทางผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยไม่สนใจหลักเกณฑ์ดังกล่าวครับปัดตก โดยตัดสินใจจ่ายเงินเพียง หนึ่งแสน บาทต่อรายจ่ายแบบครั้งเดียวจบ นี่คืออะไรครับผมยังสงสัยว่าผู้ว่ากนอนี่ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีแล้วเหรอครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับสไลด์ต่อไปครับ มาตรฐานระยะเวลาเท่ากันคือการก่อสร้างสามปีแล้วก็ฟื้นตัวอีกสองปีในด้านซ้ายนะครับท่าเรือแหลมฉบังเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาททุกกรณี ท่าเรือมาบตาพุธโดยคณะทำงานหลักเกณฑ์ของจังหวัดระยองเฉลี่ยวันละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนการจ่ายจริงครับเฉลี่ยอยู่วันละ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเก้า บาท ท่านครับหนักไปกว่านั้นครับในเอกสารการรับเงินเยียวยาท่านยังไปจำกัดสิทธิพี่น้องประชาชนห้ามเรียกร้องฟ้องร้องหรือใช้สิทธิ์ทางศาลใดๆ ต่อการสูญเสียพื้นที่ทำกินอีกผมขออนุญาตสรุปครับ ผมสรุปครับคนระยองไม่เคยคิดขวางการพัฒนาและยินยอมพร้อมให้ความร่วมมือมาโดยตลอด แต่อยากให้ อี อี ซี ครับทวนการดำเนินงานของท่านในประเด็นที่ผมกล่าวมาครับ อยากให้ท่านรับฟังเสียงจากผู้แทนของประชาชนที่วันนี้ผมนำปัญหาความเดือดร้อนมาชี้แจงต่อท่านโดยตรง ทำให้มันดีครับเห็นอกเห็นใจกันบ้าง และผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าท่านจะนำเรื่องที่ผมอภิปรายนี้ไปทบทวน และเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการของท่านครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณคุณกฤษครับต่อไปขอเชิญคุณอนุชาบุรพชัยศรีครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมอนุชา